วิเคราะห์ฟุตบอลกับตี๋อ้วนห้ากุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้มีคาราบาวครับนิวคาสเซิลดวลกับอาร์เซนอลซึ่งนิวคาสเซิลครับมีตุนในกระเป๋าอยู่แล้วสองประตูและวันนี้อาร์เซนอลจะคว้าชัยไปได้ไหมกับฟอร์มที่กำลังแรงแบบนี้ครับเป็นงานหนักของทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลแน่นอนเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเป็นคู่แรกครับรายการอื่นๆก็เป็นเกมบอลถ้วยหลายๆประเทศครับโกปาอิตาเลียโกปาเดลเรย์เดเบโพคาครับนำมาฝากกันครบหมดเลยไล่เรียงกันครบทั้งเจ็ดคู่แน่นอนแต่ก่อนอื่นครับดูผลงานในช่วงที่ผ่านมาของตี๋อ้วนกันสำหรับปักหมุดวีทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้แบบ เรียงเป็นตามรูปแล้วกันครับถ้าเพื่อนๆสนใจรับแนวทางกับตี๋อ้วน ก็มาเจอกันได้ครับที่ แอส ไอ ที โอ สอง สามนั่นเองและแน่นอนครับบินเช็คบินได้กับตี๋อ้วนครับบินเข้าวินสเต็ปที่แตกเนี่ย มาขอตี๋อ้วนดูได้หากเพื่อนๆต้องการความมั่นใจครับมาเจอกับตี๋อ้วนได้ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับไปวิเคราะห์เจ็ดคู่วินกันวันนี้ลุยกันต่อครับและเช่นเดิมแน่นอนครับรบกวนเพื่อนๆนิดเดียวฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตี๋อ้วนทีเด็ดบอลเต็ง V สอง ด้วยนะครับก่อนจะไปลุยกันตรงนี้ อ่ะถ้ากดแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยครับ สนามแรกที่เซนต์เจมส์ครับเกมนี้น่าสนใจครับคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสาลิกาดงจะเปิดรังรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลตีสามครับเกมวันนี้ด้วยผลงานจากรอบก่อนครับเป็นนิวคาสเซิลที่คว้าชัยไปได้ก่อนด้วยผลสกอร์ที่สองประตูต่อศูนย์ถึงเอมิเรตเลยเกมรอบหน้าเนี่ยก็เจอคู่ชิงระหว่างสเปอร์และลิเวอร์พูลครับก็ต้องไปจบเกมนี้เนี่ยก็ไปให้รอระหว่างสองทีมนี้ครับ ทางนิวคาสเซิลครับในบ้านสิบสองเกมทั้งซีซั่นชนะหกเสมอสองแพ้สี่ครับนี่คือผลงานในลีกของพวกเขาส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเกมเยือนทั้งหมดสิบสองเกมชนะหกเสมอสี่แพ้สองครับกับเกมเยือนของพวกเขา นิวครับห้าเกมท้ายชนะสามมีแพ้มาสองนัดพาเลซได้สองเสียสามเกมครับนัดล่าสุดเนาะออกฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งแพ้ให้กับฟูแล่มมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับฟากอาร์เซนอลห้าเกมท้ายชนะมาสี่นัดติดแล้วล่าสุดระเบิดฟอร์มถล่มเรือใบไปที่ห้าประตูต่อหนึ่งพาเลซได้สองเสียสามครับสูงสองต่ำสองด้วยผลงาน head to head ตรงนี้ครับจากห้าเกมท้ายที่พบกันนิวคาสเซิลเนี่ยคว้าชัยไปได้สามนัดส่วนอาร์เซนอลเนี่ยสองนัดครับสองเกมหลังสุดเป็นนิวคาสเซิลด้วยที่คว้าชัยไปได้พาเลซได้สามครั้งครับเสียไปสองเกมสำหรับนิวคาสเซิลสูงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับจากการดวลกันห้านัดท้ายมาดูที่รายชื่อตัวผู้เล่นนิดนึงครับฝั่งทางนิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่มีโจลิงตันครับเกมนี้ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บและเช็คฟิตกันก่อนฟากของอาร์เซนอลครับเกมนี้จะไม่มีเนโต้เนาะโดยรายที่บาดเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นเคซูสหรือว่าบูกาโยซาการายชื่อตัวผู้เล่นครับ สี่ สาม สาม สำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวด้านหลังเนี่ยจะมีฟาเบนชัยครับเป็นกำลังหลักตรงกลางวิลร็อกครับโดนารีและบูโนกีมาไรสามประสานเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอีซากและเมอร์ฟี่ฟากอาร์เซนอลครับของอาร์เตต้า สี่ สาม สาม เช่นกันแกนกลางคนสำคัญครับปาเต้เกมล่าสุดเนี่ยเล่นโคตรดีถือว่าเป็นคีย์หลักที่เอาชนะ แมนซีได้ขาดขนาดนั้นเลยจับคู่อยู่กับเดคเคนไรครับกลางลุกเป็นโอเดกาสามประสานวาเนรี่ครับนัดล่าสุดก็ลงมายิงช่วงท้ายเกมไคฮาวเวิร์ดครับยิงประตูได้เกมล่าสุดและเลนโดทอสซา เลดมาปปครับเกมนี้เป็นฝ้าของอาร์เซนอลออกมาต่อก่อนสูงต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์ครับพบกับอาร์เซนอลล่าสุดพวกเขาเปิดมาเป็นรองครับที่ครึ่งควบลูกอาร์เซนอลออกมาต่อแต่เกมนั้นพลิกครับพวกเขาเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้าก็ออกมาประมาณแถวๆที่เสมอตัวครับสองเกมติดต่อกันและเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลชนะได้หนึ่งเกมและอาร์เซนอลก็คว้าชัยไปหนึ่งเกมเหมือนกันครับเลปปอเนี่ยในห้าเกมหลังไม่มีเลยครับ ตัวผลงานของนิวคาสเซิลครับจากห้าเกมท้ายในบ้านครับพวกเขาชนะได้สามแพ้ไปสองเกมก็คือสองเกมล่าสุดเลยที่ลงเล่นในบ้านกับบอร์นมัธครับแพ้ไป สี่หนึ่ง และกับฟูลแลมก็แพ้มา สองหนึ่ง ครับกับการออกไปเป็นต่อคู่แข่งทั้งสองเกมเลย ฝั่งอาร์เซนอลครับการออกมาเยือนล่าสุดสี่เกมห้าเกมเนี่ยพวกเขาชนะไปสี่ครับมีเสมอแค่นัดเดียวกับไบรตันผ่านเลได้สองเสียสามสูงสองต่ำสองครับนัดล่าสุดเฉือนคิโรนาในลีกครับพวกเขาเอาชนะวูฟมาได้ที่ หนึ่งศูนย์ ก็นอกบ้านสองเกมหลังสุดเฉือนคู่แข่งได้ครับ แน่นอนครับนี่คือนัดสำคัญของทางฝั่งนิวคาสเซิลแม้ว่าผลงานเกมล่าสุดออกมาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่แล้วก็มีพลาดแพ้อยู่บ่อยๆหลุดไปบ้างครับแต่การลงมาเล่นที่เซนต์เจมส์สำหรับทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่ใช่งานง่ายเลยครับดูจากสองเกมหลังที่ออกมาเยือนได้ครับแพ้มา หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดทำให้เกมนี้ตีก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลจะยันอยู่ครับมีตุนในกระเป๋าแล้วสองลูกเกมนี้พวกเขาไม่ต้องเปิดหน้าแรกอะไรเยอะครับเพียงแค่อาร์เซนอลเนี่ยจะทำได้ไหมแต่สุดท้ายท้ายสุดตีมองว่าทางฝั่งนิวไม่ถึงแพ้ครับเลทเปิดมาแค่ปปขออยู่นิวคาสเซิลครับลองไปที่ปปในบ้านเกมนี้เชื่อใจไว้ใจได้ส่วนสกอร์รวมครับเปิดมาสองลูกครึ่งเนี่ยหรือว่า สองจุดเจ็ดห้า สองครึ่งควบสามตีขออยู่ต่ำดีกว่าครับเกมนี้ยันยับครับสำหรับนิวคาสเซิล เอซีมิลานครับปีศาจแดงดำจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของหมาป่ากรุงโรมโรม่าเตะกันตีสามครับเกมคู่นี้รอบก่อนรองครับของโคปาอิตาเลียด้วยผลงานปัจจุบันครับเอซีมิลานลงเล่นในบ้านทั้งหมดสิบสองเกมทั้งซีซั่นพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับที่จูเซปเป้ชนะห้าเสมอไปหกส่วนทางฝั่งโรม่าครับสิบเอ็ดเกมเยือนครับชนะแค่นัดเดียวเสมอไปหกแพ้สี่ครับโอ้โหนอกบ้านมีปัญหาใหญ่แล้วครับจุดอ่อนของพวกเขาเลยก็ว่าได้ครับกับเกมเยือน จากห้าเกมท้ายสุดเนี่ยเอซีมิลานเอาชนะได้สองนัดครับมีแพ้ไปสองเกมล่าสุดเพิ่งเสมอกับอินเตอร์มาในมิลานดาร์บี้ครับจบ หนึ่งหนึ่ง ผ่านเลยได้ครั้งเดียวก็คือนัดล่าสุดเลยก่อนหน้าพวกเขาเสียทุกนัดครับสูงแค่เกมเดียวด้วยฟากโรม่าครับจากห้าเกมหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้แค่เกมเดียวครับในเกมบอลถ้วยนัดล่าสุดกับนาโปลีเจอศึกหนักมาเหมือนกันครับจบเสมอกันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฝั่งของโรม่าเนี่ยผ่านเลยได้สามครั้งเลยครับจากห้าเกมหลังสุดเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้ดวลกันมาตลอดห้าเกมท้ายเอซีมิลานเอาชนะได้ล่าสุดจบ สามหนึ่ง ครับในเกมนั้นๆและเจอกันถี่เหมือนกันครับในช่วงหลังๆเนี่ยพบกันบ่อยเลยปีที่แล้วเนี่ยห้าเกมเลยนะครับจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยคือเกมจากปีที่แล้วหมดเลยเจอกันบ่อยมากเป็นโรม่าชนะได้ถึงสามครั้งครับพาเลได้ครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับเอซีมิลานเจ้าบ้านครับและสูงไปสามต่ำสองนัดด้วยกันครับโรม่ามาดีกว่า เรื่องของรายชื่อครับเอาทางฝั่งเอซีมิลานก่อนเกมนั้นนี้พวกเขาจะไม่มีลอฟตัชชีครับแกนกลางคนสำคัญของทีมและพร้อมออกสตาร์เป็นตัวจริงถ้าไม่เจ็บฟากของโรม่าครับเกมนี้มา full team ครับ รายชื่อตัวผู้เล่นตรงนี้ครับเอา เอซีมิลานของคอนเซนเซาก่อนครับจะมาในผัง สี่ สาม สาม แกนกลางจะมีไรเดอร์เบนาเซอร์ครับและมูซ่าตัวรุกของพวกเขาลาเฟลเลอาเทมี่บาฮัมและคริสเตียนปูลิสิตฟากของโรม่าครับคาวดิโอ ลานิเอรีจะมาในผัง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับแกนกลางของพวกเขาจะมีซูเร่ครับยืมประจำการคู่กับโกเน่ตัวลุกคู่หน้าครับจะเป็นเอลชาดวีและหัวหอกหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นโซมูรูดอฟครับยืมประจำการอยู่เล็บมาครึ่งลูกเลยครับไหลลงมาเหลือปปเท่านั้นเป็นทางฝั่งเอซีมิลานออกมาต่อสูงต่ำสองลูกครึ่งครับเจาะเพิ่มเติมกันในจูเซเป้ในการรับมือกับโรม่าของเอซีครับพวกเขาชนะสองเสมอสองมีแพ้แค่เกมเดียวครับในเกมยูโรปาลีกจบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันผลงานออกมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานครับในบ้านที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่าพาเลได้แค่สองเสียถึงสามเกมเลยครับสองเกมหลังสุดออกสกอร์ต่ำในบ้านให้เกมท้ายครับไม่แพ้ใครสำหรับ เอ ซี ชนะมาสองเสมอสามแต่ผ่านราคาได้เกมเดียวคือเกมล่าสุดในมิลานดาร์บี้ก่อนหน้าเสียหมดเลยครับสูงนัดเดียวฝั่งโรม่าครับให้เกมท้ายชนะมาสามแพ้สองจากเกมเยือนครับผ่านเรื่องของสกอร์ไปสูงได้สองครั้งที่เหลือจบต่ำหมดล่าสุดเอาชนะอุดิได้ สองหนึ่ง ครับแน่นอนครับว่านี่คือบิ๊กแมตช์แล้วก็เป็นเกมยากเหมือนกันถ้าจะคาดการณ์เพราะว่านี่คือบอลสามหน้าครับด้วยผลงานที่ออกมามันก็ใกล้เคียงสูสีกันพอสมควรครับฝั่งเอซีมิลานก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของฟอร์มในช่วงหลังครับเกมล่าสุดเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วกับการยันเสมออินเตอร์ได้ทางฝั่งของโรม่าก็จบเสมอมาแต่ว่าผลงานก่อนหน้าพวกเขามาดูสดดูสวยกว่าครับเฮดทูเฮดจากการพบกันสี่เกมท้ายถือว่าเกมนี้ ขอยังไม่เลือกฝั่งแล้วกันเดี๋ยวเราพบกันต่อในรายครับตรงนี้ปักไปที่สกอร์สูงก่อนสองลูกครึ่งลุ้นได้สบายครับเจอกันได้ที่หลายนะคู่นี้หากสนใจรับแนวทางที่บูตาเคสครับเกมนัดนี้เรกาเนสดวลกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับรอบก่อนรองเหมือนกันที่โคปาเดลเรครับจากผังตรงนี้ครับมาดริดถ้าทะลุเรกาเนสเข้าไปได้เนี่ยอาจจะเกิดมาดริดดาร์บี้ครับเพราะว่าอีกฟากเนี่ยเป็นแอตเลติโกมาดริดครับที่จะดวลกับเกตาเฟ่ก็ต้องไปดูกันรอบต่อไปครับงานหนักพอสมควรกับรอบรองที่รออยู่ มาดูที่ผลงานของเรกาเนสก่อนครับสิบเอ็ดเกมในบ้านพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหกส่วนมาดริดครับอันดับหนึ่งตอนนี้ของตารางเกมเยือนของพวกเขาครับสิบสองเกมชนะหกเสมอสี่แพ้แค่สองนัดเท่านั้นเอง ห้าเกมท้ายเรกาเนสชนะได้สองเสมอสองล่าสุดเพิ่งแพ้กับรายโยเบเยกาโนมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านเลได้สี่ครั้งก่อนหน้าครับเพิ่งเสียเกมล่าสุดสามเกมหลังสุดออกสกอร์ต่ำทั้งหมดฝากมาดริดครับห้าเกมท้ายชนะมาสี่แพ้แค่เกมเดียวครับนัดล่าสุดกับเอ็ดปันยอนก็แพ้แบบสุดช็อกไปหลังจากที่ฟอร์มมากำลังฮอต มากๆผ่านเลทได้สี่ครั้งเสียแค่เกมเดียวสูงสองต่ำสองครับโดยผลงานของการพบกับเรกาเนสของมาดริดเนี่ยพวกเขาชนะได้ทั้งหมดสองครั้งครับมีเสมอไปสองเกมจากสี่เกมท้ายมีก่อนหน้าเนี่ยในบอลถ้วยโคปาเดลเรนี่แหละเรกาเนสครับพลิกชนะได้ด้วยนะโอ้โหอันนี้น่ากลัวแล้วเลททางฝั่งเรกาเนสผ่านได้สามครับมาดริดผ่านได้สองครั้งสูงตลอดสามนัดท้ายที่ดวลกันครับล่าสุดจบ สามศูนย์ เป็นเกมลีก เรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับเรกาเนสเกมนัดนี้พวกเขาจะไม่มีฟานเคซ่าครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนฟากมาดริดครับคาบาคาวมิรินเตาครับคามาวิงกาเจ็บทั้งหมดเลยผังจากเกมล่าสุดครับอิงจากตรงนี้เอาฝั่งเรกาเนสเจ้าบ้านก่อนเกมนี้บอกค่าคิมิเนสจะมาในผัง ห้าสี่หนึ่ง ครับอัดหลังแน่นๆแน่นอนพบกับมาดริดเกมนี้ก็เป็นผังเก่งแผนเก่งของพวกเขาด้วยข้างหลังเนี่ยจะมีเซอร์จิโอกอนซาเลสครับเป็นแกนหลักในแดนหลังและนาตาสิกครับช่วยกันคุมเกมรับให้กับทีมตัวลุกที่ฝากหวังมองไปที่แดนหน้าเลยครับเอลฮัดดาดีรอจังหวะสวนครับฝากมาดริดของคาโรอันเช่ครับจะมาในผัง สี่สี่สอง ครับถ้าดูตามผังนี้นะหรือว่า สี่สองสามหนึ่ง นั่นแหละครับโดยแกนกลางของพวกเขาเนี่ยจะมีบาเวเด้ครับและเซบายอสหรืออาจจะใช้เป็นลูก้าโมดริชครับที่รับหน้าที่แดนกลางเนี่ยคอยคุมอยู่แล้วในเกมบอลถ้วยส่วนเกมรุกของพวกเขาเนี่ยจะมีโรดริโก้ครับเอ็มบัปเป้นาเปาและวินี่ครับพร้อมประจำการจูดเนี่ยเป็นกลางรุกครับเลทมา หนึ่งจุดสองห้า ครับเกมนี้สูงต่ำสามลูกแน่นอนรายชันออกมาต่อครับ พบกันในบ้านเลกาเนสล่าสุดจบ สามศูนย์ ก่อนหน้าครับมีจบที่มาดริดแพ้ไปด้วยครับหนึ่งเกมและเสมอกันไปสองเกมครับทำให้ผลงานออกมาตรงนี้เนี่ยเลกาเนสถือว่าใช้ได้นะถ้าตัดเกมล่าสุดทิ้งออกไปเนี่ยถือว่ารับมือกับมาดริดในบ้านได้ดีเลยเลทล่าสุดเนี่ยก็ออกมาเท่านี้ครับ หนึ่งจุดสองห้า และแน่นอนราชันผ่านได้ครับชนะ สามศูนย์ ผลงานในบ้านของเรกาเนสจากห้าเกมท้ายก็มาไม่ค่อยสวยครับพวกเขาชนะแอตมาดริดได้แค่เกมเดียวที่เหลือแพ้หมดเลยครับตลอดในช่วงสี่เกมจากภาพรวมตรงนี้ห้าเกมหลังสุดผ่านเลทได้ครั้งเดียวด้วยครับเกมในบ้านมาดริดเกมเยือนครับล่าสุดก็แพ้เอสปันยอนเนี่ยแหละครับก่อนหน้าที่แพ้คือแพ้กับบาร์ซ่าแต่ว่าเกมนั้นเตะที่ซาอุครับและชนะมาสามเกมไม่ค่อยมีปัญหากับเกมเยือนเท่าไหร่ผ่านเลทได้สามเสียสองสูงสองต่ำสองครับแน่นอนว่าเรื่องของชื่อชั้นนักเตะครับดูจากแกนกลางหรือว่าตัวรุกเนี่ยโอ้โหราชันกินขาดพอสมควรครับดอนคาโรแม้ว่าจะพาทีมแพ้มาในเกมล่าสุดแต่อย่างนี้อะไรครับมาดริดแพ้มาก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับพวกเขากลับมาได้พร้อมกลับมาทุกเกมอยู่แล้วต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า เกมนี้สำหรับเรกาเนสดูแล้วจะต้านยากครับชนะเกินสองลูกเนี่ยมันไม่ใช่งานยากของมาดริดหรอกครับตีมองไปที่เรอัลมาดริดครับเกมวันนี้และทายสกอร์คู่นี้ค่าสกอร์คู่นี้ให้ที่ สามศูนย์ ครับเพราะฉะนั้นหมุดสองหมุดที่จะปักให้ตรงนี้ไปที่ราชันชุดขาวครับทีมต่อและสกอร์สูงห้อยไว้ก่อนเลยครับมากันที่เบริน่าครับเกมนี้เดเบโพคาวไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับห้างขายยาเกมนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโรนแพะบาคู่นี้จะเตะกันช่วงตีสองสี่สิบห้านาทีครับจากพังตรงนี้ครับถ้าห้างขายยาทะลุโคโรนไปได้เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้พวกเขาจะเจอคู่แข่งระหว่างสตุตการ์ดหรืออัลบวกครับ จากตัวผลงานของเลเวอร์ตรงนี้ครับ สิบเอ็ด เกมในบ้านเกมในลีกนะครับชนะไป แปด เสมอ สอง แพ้แค่นัดเดียวยิง ยี่สิบเก้า เสีย สิบห้า ส่วนโคโรนครับเกมเยือนของเขา สิบ เกมชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ครับอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของบุนเดส สอง ตอนนี้มีโอกาสขึ้นสู่ลีกสูงสุดสูงมากๆครับผลงานมาดีทีเดียวห้านัดท้ายของเจ้าบ้านครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ผ่านเลทได้ สอง เสีย สอง สูงไปถึง สี่ ครับต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นและล่าสุดพวกเขาเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ฝั่งของโคโรนครับห้าเกมท้ายชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมเลทผ่านได้ สอง เสีย สอง จาก สี่ นัดที่เปิดออกมา สอง เกมหลังสุดพวกเขาผ่านได้ครับและเกมล่าสุดเพิ่งไปเอาชนะบาชวายได้ถึงบ้านเลยจบ สองหนึ่ง มา เฮดด้วยตรงนี้ครับพบกันมา ห้า เกมท้ายเนี่ยแน่นอนเลเวอร์ดีกว่าครับเพราะชัยไป สาม ไม่มีจบเสมอและโคโลนเก็บชัยไปได้ สอง เกมนัดล่าสุดจบ สองศูนย์ ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไปได้ผ่านเลทได้ สาม เสียแค่ สอง นัดครับรายชื่อตัวผู้เล่นครับอัลฟาของเจ้าบ้านเลเวอร์ก่อนเกมนี้จะไม่มีโรเบิร์ตอันดิตครับเตดิเยเนี่ยก็ปิดเทอมไปแล้วอัตรีครับมีอาการบาดเจ็บในเกมนัดนี้ฝั่งโคโรนครับนักเตะในรายที่ขาดหายไปก็คือมาร์ค วูดครับศูนย์หน้าตัวเก่าของทีมครับเกมนี้มีการบาดเจ็บพลาดการลงสนามช่วยทีมจากรายชื่อและผังตรงนี้ครับชาบี้อลอนโซเนี่ยน่าจะมาในผังเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง แดนกลางเกรเนตชาก้าอเล็กกาเซียครับคุมเกมตรงกลางกิมโดฟิมปงพร้อมครับสามประสานข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเวสโบดิเฟกเนี่ยน่าจะย้ายไปแล้วอาจจะเป็นแพทริกชิคครับยืมประจำการในเกมอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัวร์และทางฝั่งของโคโรนครับกุนซือสตูเบอร์จะมาในผัง สาม สี่ หนึ่ง สอง แกนกลางคนสำคัญของทีมเนี่ยจะเป็นเดยานลูบิชิตครับยืมประจำการตรงกลางคู่กับมาแตวตัวรุกของพวกเขาเนี่ยจะมีดิเมนดาวครับเป็นแกนหลักในแดนหน้าและตัวความหวังหลักของทีมในเกมนัดนี้ครับ เลดมาลูกครึ่งควบสองครับเกมนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงต่ำ สามจุดสองห้า ครับสามลูกควบสามลูกครึ่งครับโคโลนครับมาเยือนที่นี่จากในช่วง ห้า เกมท้าย พวกเขาชนะได้ สอง เกมด้วยนะครับมีพลิกเอาชนะไปได้ด้วยแต่ว่าเกมล่าสุดจบ สามศูนย์ ครับก่อนหน้าก็มีแพ้มาอีก สอง เกมสำหรับโคโลนทำให้ภาพรวมออกมาเรเวอร์ก็ยังดีกว่าครับในนัดที่ชนะพวกเขาผ่านราคาได้ทั้งหมดล่าสุดออกมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับซึ่งเกมนี้ในรอบ ห้า เกมที่สนามนี้เนี่ยราคาเกมนี้มาแพงสุดเลยครับ เลเวอร์ในบ้าน ห้า เกมท้ายชนะทุกนัดครับผ่านเลยได้ สอง เสีย สอง เจ้าเกมหนึ่งล่าสุดเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาในราคาเดียวกันครับที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงไป สอง ครับต่ำ สาม นัดฝั่งของโคโรนครับจาก ห้า เกมท้ายที่ออกมาเยือนชนะไป สาม ครับเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ผ่านเลยได้ สอง เสีย สอง สูงนัดเดียวเท่านั้นครับจากการเปิดออกมา สี่ เกมและล่าสุดเอาชนะเบาชวายครับเกมเยือนแน่นอนครับต่างชั้นต่างชื่ออยู่แล้วแม้ว่าโคโรนจะเป็นทีมอันดับหนึ่งเป็นจ่าฝูงของบุนเดสสองก็ตามแต่ทางฝั่งเลเวอร์เนี่ยก็อยู่ลีกสูงสุดครับแล้วก็เป็นรองจ่าฝูงณปัจจุบันแน่นอนว่าผลงานในซีซั่นนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วทางฝั่งเลเวอร์ครับดูอันตรายและก็มีของกว่าอยู่แล้วครับสำหรับรายชื่อนักเตะเนี่ยเทียบเคียงกันแล้วกินขาดครับแต่เกมนัดนี้เป็นเกมมันถ้วยครับตีว่าทางฝั่งของเรเวอร์เอาชนะได้แต่ ไม่น่าขาดครับปักหมุดไปที่ทางฝั่งของโคโรนครับหมุดเดียวคู่นี้จะไปที่โคโรนครับมาที่บ้านของโควินที่ครับเกมนี้ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษบ้างครับมาดูบอลลีกกันหน่อยครับเพื่อเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดเตะกันช่วงตีสองสี่สิบห้านาทีผลงานเจ้าบ้านลีดครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับสามสิบนัดชนะสิบแปดเสมอเก้าแพ้สามยิงหกสิบครับเสียสิบเก้าประตูฟอร์มดุมากครับนำห่างทางฝั่งของเชฟยูอยู่สองแต้มครับตอนนี้ก็ถือว่านำไม่ไกลเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของโควินที่ครับตอนนี้อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนสามสิบเกมชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดยิงสี่เอ็ดเสียสามสิบแปดครับเก็บได้สี่สิบเอ็ดคะแนนก็ยังมีลุ้นโซนเพย์ออฟอยู่ครับโควินที่ในบ้านครับสิบสี่เกมชนะไปครึ่งหนึ่งที่เจ็ดนัดเสมอสามแพ้สี่ส่วนทางฝั่งรีดครับผลงานพวกเขาเกมเยือนสิบสี่เกมหนักไปทางเสมอครับเสมอไปครึ่งหนึ่งที่เจ็ดนัดครับชนะห้าแพ้สองยิงสิบแปดเสียสิบสองในบ้านดุนอกบ้านเฉยๆครับสำหรับลีดเนี่ยหนักไปทางเสมอซะมากกว่า ห้านัดท้ายโควินที่เอาชนะได้สี่นัดครับเสมอเกมเดียวผ่านเลยได้สี่ครั้งถือว่ากำลังฮอตฟอร์มแรงมากๆครับสูงแค่นัดเดียวจากห้าเกมหลังสุดล่าสุดเอาชนะสวอนซีซิตี้มาได้ สองศูนย์ ฝั่งลีดครับห้านัดท้ายชนะสี่เสมอหนึ่งเกมครับผ่านเลยได้สามครั้งเสียไปเกมเดียวแล้วก็เจ้าเกมหนึ่งครับสูงสองต่ำสามครับผลงานในบ้านก็ส่วนใหญ่ครับจากห้าเกมหลังเนี่ยทำให้ออกมาดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยเสมอเบอร์ลี่มานะดวลกันห้าเกมท้ายครับโควินที่เจ้าบ้านเอาชนะได้สองมีเสมอกันสองครั้งล่าสุดเป็นลีกครับเลกแรกจบไป สามศูนย์ ครับจบคมๆเลยโหถือว่าดุมากนะจากเกมแรกเนี่ยผ่านเลยได้สี่ครั้งครับสำหรับโควินที่ลีดครั้งเดียวเท่านั้นจากห้าเกมท้าย รายชื่อตัวผู้เล่นตรงนี้ครับฝั่งโควินที่จะขาดผู้เล่นคนสำคัญก็คือฮาชิไวครับเช่นเดิมเมสันคราครับอีกรายและเบนชิปฝั่งของเรครับขาดแค่คนเดียวก็คือแพทริกแบมฟอร์ดครับเจ็บไม่เลิกเลย รายชื่อตรงนี้ครับโคเวนที่สามห้าสองแกนกลางของพวกเขาเนี่ยจะมีลูดูนี่ครับประจำการตรงกลางตัวลุกคู่หน้าเนี่ยจะเป็นโทมัสอาซันเต้จับคู่อยู่กับอิลเดียซิมฝั่งของเรครับสี่สองสามหนึ่งเกมนี้ในกลางจะมีเอมปาดูครับเป็นกลางรับตัวรุกที่น่าสนใจก็คืออลลอนเซนครับแดนเจมอยู่ขวาปีรัวครับตำแหน่งหน้าเป้าและโซโลมอนอยู่ซ้าย เลยมาครึ่งลูกครับเกมนี้ทางฝั่งทีมเยือนลีดออกมาต่อครับสูงต่ำสองลูกครึ่งจากการดวลกันครับตลอดในช่วงห้านัดท้ายในบ้านของโควินที่เนี่ยโควินที่ครับเอาชนะได้สามเกมมีเสมอหนึ่งนัดลีดมาคว้าชัยที่นี่ล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบ เลยครับเพราะว่าคู่นี้ไม่ได้พบกันมานานพอสมควรครับเลทเป็นทางฝั่งโควินที่ผ่านได้สามเสียแค่นัดเดียวครับมาดูกันที่เรื่องของผลงานในบ้านของพวกเขากัน คุณที่ครับเกมในบ้านห้าเกมหลังชนะสามเสมอสองไร้พ่ายครับผ่านเลยได้สามเสียสองสูงสองต่ำสามลีดเกมเยือนครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับหนักไปทางเสมอถึงสามเกมผ่านราคาได้ครั้งเดียวเท่านั้นสูงนัดเดียวด้วยแล้วก็ต่ำไปสี่เกมเลยขออิงไปที่ราคาเรื่องของสกอร์รวมก่อนตีชอบที่โอเวอร์ครับเกมนี้สูงไว้ก่อนเลยสองลูกครึ่งส่วนแนวทางคู่นี้อยู่ฝั่งไหนออกหน้าไหนก็ได้ครับกับเลทขั้นกลางที่ครึ่งลูกเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันต่อในไลน์อีกหนึ่งคู่ครับผม เกมที่เซลติกพาร์คนัดนี้ครับมากันที่สกอตพรีเมียร์ชิพครับเกมนัดนี้เซลติกเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของดันดี เอฟ ซี ตีสองสี่ห้าครับผลงานเซลติกตอนนี้แน่นอนครับจ่าฝูงด้วยอันดับหนึ่ง ยี่สิบสี่เกมชนะยี่สิบเสมอสามแพ้แค่นัดเดียวส่วนดันดีครับอันดับสิบของตารางคะแนนตรงนี้ยี่สิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้สิบเอ็ดยิงสามสิบเจ็ดเสียสี่เจ็ดครับแต้มเนี่ยต่างกันลิบลับเลยเซลติกในบ้านครับสิบเอ็ดนัดทั้งซีซั่นคว้าชัยไปสิบครับมีเสมอแค่นัดเดียวยิงสามสี่เสียสองลูกครับ สุดยอดจริงๆครับส่วนทางฝั่งดันดีเกมเยือนสิบเอ็ดเกมชนะสามเสมอสามแพ้ห้ายิงสิบสองเสียสิบแปดประตู เซลติกให้เกมไทยชนะสามเสมอหนึ่งมีแพ้เกมหนึ่งครับให้กับวิลล่าในเกมบอลถ้วยผ่านเลยได้ครั้งเดียวเท่านั้นจากห้าเกมหลังสุดผ่านเลยได้ก็คือเกมล่าสุดเลยครับสูงไปสามนัดครับต่ำเกมเดียวฝั่งดันดีห้าเกมท้ายชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดเลยผ่านได้ทั้งหมดสี่เกมครับเสียเกมเดียวสูงสามต่ำสองครับล่าสุดเพิ่งแพ้ให้กับฮาร์ดมาที่ หกศูนย์ เลยครับโดนไปครึ่งโหลเลยเหตุตัวคู่นี้ครับแน่นอนเซลติกทำได้ดีกว่ามีเสมอเกมเดียวก็คือนัดล่าสุดเซลติกออกไปเยือนดันดีมาพวกเขาจบเสมอกัน สามสาม ครับเลทเปิดมาสองลูกนะโอ้โหเซลติกในช่วงสามเกมหลังสุดผ่านราคากับดันดีไม่ได้เลยครับรายชื่อตรงนี้ครับฝั่งของเซลติกขาดแค่คนเดียวก็คือเจมส์ฟอเรสครับต้องเช็คฟิตส่วนทางฝั่งดันดีเนี่ยจะไม่มีกัวเมียนติโอครับที่ต้องเช็คฟิตก่อนรวมไปถึงสกอตเฟเซอร์ด้วยอีกรายหนึ่งผัง line up ตรงนี้ครับเซลติก สี่สามสาม ฮาตาเตะครับประจำการตรงกลางแม็กเกเกอร์และแม็กโควานก็พร้อมครับตัวรุกของพวกเขาจะมีไมดะครับที่กำลังฮอตเลยในช่วงนี้อีด้าครับหน้าเป้าและครื้นทางฝั่งขวาฝั่งดันดีครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง ไซร่าครับคุมเกมตรงกลางตัวรุกของพวกเขาเนี่ยจะมีรีออนคาเมรอนครับเป็นกลางลุกสร้างสรรค์เกมให้กับคู่หน้าอย่างไซมอนเมอร์ฟี่ครับและอเดบูมี่ครับ โหเลทมา over rate ครับ สองจุดเจ็ดห้า นะเกมนี้สูงต่ำเปิดมาสี่ลูกเลยครับโอ้โหทะลุมิติไปเลยสำหรับราคา เซลติกครับกับเกมในบ้านรับมือกับดันดีเนี่ยมีถล่ม เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ หกศูนย์ ครับที่ดูยิงขาดขาดเลยผ่านเลทได้สามครั้งด้วยกันพวกเขากวาดใช้เรียบครับถ้าดันดีมาเย็นนี่เนี่ยก็เละไปเลยครับ ผลงานของเซลติกในบ้านห้าเกมท้ายชนะทุกนัดครับแต่ว่าสามเกมหลังสุดพวกเขาผ่านราคาไม่ได้โดยส่วนใหญ่ออกมาต่อคู่แข่งที่สองลูกครับแต่เกมนี้ก็ถือว่าเปิดมาสูงทีเดียวในรอบห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็สูงสุดครับรวมไปถึงก่อนหน้าที่โดนกับดันดีห้าเกมเนี่ยพวกเขาก็เปิดมาแพงสุดเลยเกมนี้ผลงานของดันดีเกมเยือนครับชนะมาสองแพ้สองครับสองเกมหลังสุดพวกเขาชนะคู่แข่งมานะแต่ว่าอย่างว่าครับเซลติกเนี่ยต้องบอกว่าอยู่เหนือครับอยู่เหนือทุกทีมในลีกเลยก็ว่าได้ครับกับทางฝั่งเรนเจอร์พวกเขายังนำอยู่สิบแต้มแข่งน้อยกว่าด้วยถ้าเกมนี้ชนะจะหนีออกไปเป็นสิบสามแต้มแทบจะ confirm แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับถือว่าเรียกว่าแชมป์ในซีซั่นนี้ได้เลยสำหรับเซลติกฮอตมากทั้งซีซั่นเนี่ยพวกเขาผลงานดีมากๆเสียประตูแค่สองครับอยู่ที่ว่าเซลติกเกมนี้จะยิงเกินที่สามลูกไหมเท่านั้นเรื่องของการเสียประตูเนี่ยแทบไม่ต้องห่วงเลยรับในบ้านเหนียวมากๆแต่เกมนี้ครับตีขอเชียร์เซลติกแล้วกันเพราะว่าราคามาแบบนี้เนี่ยจะสวนก็ยากครับผลงานของดันดี มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแม้ว่าสองเกมหลังสุดพวกเขาจะทำได้ดีก็ตามไปครับไปเซลติกหมุดเดียวครับคู่นี้ บิ๊กแมตช์ของดัตคัพครับเกมนี้ พี เอส วี ดวลเฟเยครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที พี เอส วี เจ้าบ้านครับในลีกเนี่ยพวกเขาเป็นจ่าฝูงตอนนี้ครับสิบเกมในบ้านชนะเก้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยในบ้านไร้พ่ายครับยิงได้สามเจ็ดเสียเจ็ดส่วนเฟเยครับอยู่อันดับที่ห้าในฤดูกาลนี้ฟอร์มมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เกมเยือนของพวกเขาครับสิบเอ็ดเกมชนะห้าเสมอสี่แพ้สองเกมยิงยี่สิบห้าเสียสิบห้าครับ พี เอส วี ครับผลงานจากห้าเกมท้ายชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแพ้เลยได้สองเสียสามสูงตลอดห้าเกมหลังสุดที่ลงสนามล่าสุดเพิ่งจบเสมอกับไนเมเกนมาในลีกครับจบไป สามสาม ผลงานของเฟเยครับห้าเกมท้ายชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเกมเลทผ่านได้ครั้งเดียวเท่านั้นจากห้าเกมหลังสุดเสียไปถึงสี่สูงสามต่ำสองนัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับอาแจ็คมาที่สองประตูต่อหนึ่งด้วยกัน เรื่องของ Head to Head ครับ พี เอส วี เอาชนะได้สองเกมส่วนเฟเยเอาชนะได้เกมหนึ่งมีเสมอไปสองนัดเลทเป็น พี เอส วี ครับผ่านได้สองเฟเยผ่านได้สามเกมถือว่าเฟเยนูตรงนี้มาสวยกว่าครับในส่วนของราคา รายชื่อตัวผู้เล่นครับปีเตอร์บอสจะมันผัง สี่ สอง สาม หนึ่ง แกนกลางเวียแมนครับคุมเกมตรงกลางตัวรุกของพวกเขาที่ฝากหวังได้ก็คือไซบารีครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและบากาโยโก้ครับพร้อมประจำการทางขวาหัวหอกจะเป็นลุคเดยองครับฝั่งเฟเยนูร์ดของกุนซือแบนพิเก้เนี่ยจะมาในผัง สี่ สาม สาม แกนกลางของพวกเขาจะมีมูรัมโบครับคุมเกมตรงกลางคู่กับมูเดอร์ตัวรุกของพวกเขาจะมีอูเอดะครับเป็นกำลังหลักและไปสาวครับช่วยกันลงล่าตะข่ายเกมนี้ เลมาลูกหนึ่งครับ พี เอส วี ออกมาต่อคู่แข่งก่อนสูงต่ำ สามจุดสองห้า ดูผลงานกันครับเฟเยมาเยือนที่นี่พวกเขามีชนะแค่เกมเดียว สี่ศูนย์ ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่เกมถัดมาเป็นชัยชนะของ พี เอส วี ไปสองเกมครับมีเสมอกันสองนัดเลทก็เป็น พี เอส วี ผ่านได้สองและเช่นกันครับทางฝั่งของเฟเยผ่านได้สามเกมจบสูงไปถึงสี่นัดครับต่ำแค่นัดเดียวเกมล่าสุดมีสามลูกแล้วยังออกสกอร์ต่ำเลย ส่วนผลงานในบ้านของ พี เอส วี ครับให้เกมท้ายชนะสามเสมอสองเลยผ่านได้สองเสียสามสูงสี่เกมต่ำนัดเดียวเฟเยนูร์ดครับห้าเกมท้ายชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งครับและแพ้ไปสามเกมตลอดห้าเกมท้ายที่ออกมาเยือนเนี่ยพวกเขาผ่านราคาไม่ได้สักนัดเลยครับสูงไปสามต่ำสองนัดอย่างหนึ่งที่ชัดครับสำหรับคู่นี้ตีขอมองไปที่สกอร์รวมครับ สามจุดสองห้า เนี่ยห้อยสูงไปเลยครับและคู่นี้หากเลือกฝั่งตีชอบทางฝั่งของทีมเยือนเฟเยนูร์ดมากกว่าครับนี่คือเกมบอลถ้วยและมีสิทธิ์ออกรองได้สูงมากๆครับจากผลงานที่เคยพบกันมาเฟเยนูร์ดก็กินราคาโดยส่วนใหญ่ครับเห็นด้วยชอบเหมือนกันครับไปที่เฟเยนูร์ดและสกอร์ต่ำจบครบเจ็ดคู่ครับวันนี้แนวทางตรงนี้มาสรุปกันกับโน้ตปักหมุด V ตรงนี้ครับปักหมุด V เนี่ยไปกันที่คู่ของเอซีมิลานที่จะดวลกับโรม่ากับเกมวันนี้อีกคู่ที่เลือกกันไว้ คลิกกันไว้ก็คือโคเวนทีและริวครับที่ติจะนำไปฝากเพื่อนๆช่วงหัวค่ำครับพบกันได้ที่ไลน์คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปแนวทางคู่อื่นครับบิ๊กแมตช์วันนี้ที่ทุกคนต้องติดตามกันเลยก็คือนิวคาสเซิลครับดวลอาร์เซนอลตีมองว่าเกมนี้นิวคาสเซิลจะทำได้ดีครับกับเกมในบ้านแม้ว่านัดล่าสุดปืนจะฮอตมากๆก็ตามแต่นี่คือเกมบอลถ้วยครับและนิวคาสเซิลไม่ควรเสียให้ทางฝั่งอาร์เซนอลนะหากโดนนำแล้วก็ต้องอุดให้อยู่หรือว่ายิงคืนให้ได้ครับเท่านั้นเองอยู่ในกระเป๋าสองลูกแล้วไม่น่าพลาดอยู่นิวคาสเซิลครับก็กั้นใจกันไปและไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า เลกาเนสมาดริดครับเกมนี้อยู่ทางฝั่งมาดริดอยู่สูงครับโคโรนดวลกับเรเวอร์ ฉีกกดครับอยู่โคโรนเกมนี้แหมไปลองซะแล้วอะ ถ้าเข้าก็หล่อครับถ้าไม่เข้าก็เจ็บเซลติกดันดีครับเกมนี้อยู่เซลติกครับหมุดเดี่ยวเฟเยครับดวลกับเพียรวีเกมนี้ก็ไปที่ทีมรองครับเฟเยนูดเชื่อว่าจะเอาอยู่แล้วก็ไปที่สกอร์สูงครับ สามจุดสองห้า จัดไปครบเจ็ดคู่ครับวันนี้หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตี๋อ้วนทีเด็ดบอลเต็ง V สอง กันไว้ด้วยนะครับจะได้มาพบกันแบบนี้ทุกวันพรุ่งนี้ศึกสปีดครับบิ๊กแมตช์อย่าพลาดนะครับต้องมาเจอกันที่นี่และตีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ